Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det den. วันนี้วันที่ I dag er det den nittende mars tjuetjueen. Nittende mars tjuetjueen. Nittende mars tjuetjueen. เห็นวันที่ปุ๊บเราพูดได้ปั๊บว่า Nittende mars tjuetjueen. Nittende mars tjuetjueen. Nittende mars tjuetjueen. พรุ่งนี้เรามาฝึกกันใหม่อีกรอบตอนเช้าๆนะคะ ถ้าหากว่าใครยังฝึกแล้วยังไม่คล่องปาก ก็กลับไปดูใหม่แล้วก็ค่อยๆฝึก ค่อยๆออกเสียงไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ขอให้มีความสุขกับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ